สวัสดีครับ ที่นี่คือผารักสลัดได ที่อยู่วังน้ำเขียว ถ้าใครผ่านมาก็แวะขึ้นมาชมได้ครับ ความสวยงามและข้างบนนี่ลมเย็นครับ ถึงแม้จะแดดร้อนมาก แต่ว่าลมเย็นมากครับข้างบนอากาศเย็นครับ ขึ้นมาชมความงามของธรรมชาติที่ผาสลัดไดได้นะครับ ผารักสลัดไดนะครับ ผมขึ้นมานี่ก็เกือบเที่ยงแล้ว แต่ว่าอากาศเย็นครับ ลมแรงใครที่รักธรรมชาติชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินี้ก็ขึ้นมาได้เลยครับ ทางขึ้นแคบนิดนึง แต่ว่าก็ระวังหน่อย ไม่สูงมากเท่าไหร่ครับ ทางขึ้นอาจจะแคบ ก็ระวังรถสวนครับ นี่ครับเป็นผาครับ อันตรายครับ จะอยู่ใกล้จะตกลงไปครับ เป็นผาที่สูงครับ ผมคิดว่าใครที่ชอบธรรมชาติไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขึ้นมาไม่ลำบากและไม่ไกลด้วยครับ มันอยู่ติดถนนครับ นี่ครับ ผารักสลัดได แอดวังน้ำเขียว เชิญนะครับ เชิญมาเที่ยวครับสำหรับคนที่ชอบเที่ยวกับธรรมชาติก็จะเป็น <coughs> อีกที่หนึ่งฮะที่น่าสนใจครับร่มรื่นฮะเพราะว่าข้างบนนี่มีต้นไม้เยอะครับ ชอบครับ คิดว่าถ้าคนรักธรรมชาติ ผมว่าคิดว่าชอบเหมือนกันครับ น่าขึ้นมาเที่ยวครับ ที่วังน้ำเขียวใกล้ๆกับผาเก็บตะวันแค่นี้นะครับช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ